Money Buffalo Podcast BEEF Brief Brief เรื่องธุรกิจเศรษฐกิจแบบเนื้อเนื้อเน้นๆ พร้อมเสิร์ฟถึงที่ภายใน 5 นาที สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ BEEF Brief ในช่อง Money Buffalo Podcast ครับ ใน EP นี้ครับผมจะมาพูดถึงบริษัทยักษ์ใหญ่แห่งหนึ่งของโลก ซึ่งเป็นสัญชาติเกาหลีใต้ครับ นั่นก็คือ Samsung นั่นเองครับ รู้หรือไม่ครับว่าผู้ก่อตั้งแบรนด์ Samsung ในตอนแรกเนี่ยไม่ได้เริ่มต้นธุรกิจจากการทำอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ใดๆมาก่อนเลย แต่เป็นการเปิดร้านขายของที่เมืองแทกูประเทศเกาหลีใต้ ในช่วงเดือนมีนาคมปี 1983 ครับ ซึ่งผู้ก่อตั้งแบรนด์ Samsung เนี่ยเขามีชื่อว่าลีบยองชุนนะครับเขาได้ทำร้านขายของที่มีธุรกิจหลักก็คือการขายเส้นก๋วยเตี๋ยวและก็อาหารทะเลตากแห้ง ส่งไปยังจังหวัดต่างๆ รวมถึงมีการส่งออกเส้นก๋วยเตี๋ยวไปยังประเทศจีนด้วยนะครับ หลังจากนั้นครับผ่านไป 31 ปีลีบยองชุนเนี่ย เขาก็ได้เปลี่ยนมาทำธุรกิจอิเล็กทรอนิกส์แทน แล้วก็ได้ให้กำเนิด Samsung Electronics จนก้าวขึ้นมาเป็นผู้ครอง Market Share โทรศัพท์มือถืออันดับหนึ่งของโลก ซึ่งมี Market Share อยู่ที่ 22.7% นะครับ แถมยังเป็นบริษัทที่ทำกำไรต่อปีได้มากที่สุดเป็นอันดับ 4 ของโลกด้วยเช่นกันครับ ในช่วงแรกของ Samsung นะฮะเขามีสินค้าตัวแรกที่ผลิตออกมาเลยนั่นก็คือทีวีจอขาวดำครับ หลังจากนั้นก็ค่อยๆผลิตสินค้าตัวอื่นๆตามมาทั้งตู้เย็น พัดลมแอร์ แต่ปัญหาอย่างหนึ่งในตอนนั้นเลยก็คือส่วนประกอบหลายอย่างต้องนำเข้าจากต่างประเทศครับ เช่นญี่ปุ่นนะฮะ ซึ่งหลายบริษัทในเวลานั้นครับเขาก็สามารถผลิตสินค้าออกมาได้เองเป็นจำนวนมาก แต่ขณะที่บริษัทต่างๆของเกาหลีเนี่ยเพิ่งจะเริ่มต้นได้ไม่นาน แล้วก็เติบโตจากการนำเข้าเป็นหลักครับ ในปี 1974 ฮะ Samsung ก็เลยตัดสินใจที่จะตั้งหน่วยผลิตส่วนประกอบของตัวเองขึ้นมา และนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของความยิ่งใหญ่จนถึงทุกวันนี้ครับ พอมีการผลิตชิ้นส่วนเองต้นทุนต่างๆก็ลดลงใช่ไหมฮะทำให้เริ่มมีการผลิตสินค้าเพื่อการส่งออกได้มากขึ้นในช่วงปลายทศวรรษที่ 70 ครับ แต่เนื่องจากว่ามีการทำธุรกิจที่หลากหลายครับทั้งรับเหมาก่อสร้างปิโตรเคมี รวมไปถึงการขายสินค้าอย่างน้ำตาลกระดาษ ซึ่งเรียกได้ว่ามีธุรกิจที่หลากหลายมากๆนะครับทำให้บริษัทขาดการทำการตลาด และก็ขาดจุดยืนที่ชัดเจนในเวทีโลก ลูกค้าก็เลยหันไปหาแบรนด์อื่นๆ ที่แข็งแกร่งกว่าอย่างโซนี่ ในปี 1987 ครับ การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญก็เกิดขึ้นอีกครั้งฮะ เมื่อลีบยองชุนเนี่ยเขาได้เสียชีวิตลงครับทำให้ลูกชายคนเล็กสุด อย่างลีคุนฮีก้าวขึ้นมารับตำแหน่งประธานแทนครับ ซึ่งลีคุนฮีเนี่ยครับเขาก็พร้อมกับการให้ความสำคัญในเรื่องของการวิจัยและก็พัฒนาหรือพูดง่ายว่า R&D นั่นแหละครับ มีการโฟกัสเรื่องของ R&D ที่มากขึ้นครับ มีการจัดหลักสูตรอบรมและก็พัฒนาต่างๆ ถึง 64 คอร์ส ให้แก่พนักงานกว่า 50,000 คน รวมทั้งส่งผู้เชี่ยวชาญพิเศษ 5,000 คนไปยังประเทศต่างๆทั่วโลกนะครับเพื่อส่งไปเป็นผู้เชี่ยวชาญประจำภูมิภาคครับ แต่ดูเหมือนว่าแค่นั้นยังไม่พอนะครับเมื่อสินค้าหลายๆอย่างในช่วงนั้นเนี่ยยังคงมีปัญหาด้านของคุณภาพรวมถึงโทรศัพท์มือถือที่ถูกมอบให้กับพนักงาน 2,000 คนเป็นของขวัญเนี่ยกลับไม่สามารถใช้งานได้อย่างที่คิดและก็มีประสิทธิภาพนะครับ ซึ่งลีคุนฮีเขาก็เลยตัดสินใจเรียกคืนสินค้าจำนวนมาก และก็จัดการเผาทำลายต่อหน้าพนักงาน พร้อมกับประกาศว่าจะยกระดับคุณภาพสินค้าด้วยการลงทุนด้าน R&D อีกเท่าตัวครับ ซึ่งการลงทุนในด้านนี้ครับถือได้ว่าเป็นการปฏิวัติแนวทางของบริษัทที่ทำให้ประสบความสำเร็จในการพัฒนาจอ LCD และก้าวขึ้นมาเป็นผู้ผลิตจอ LCD สำหรับโทรศัพท์รายใหญ่ของโลก รวมถึงชิปประมวลผลด้วยนะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในเทคโนโลยีสำคัญที่ทำให้ Apple เนี่ยพัฒนา iPad และก็ iPhone ได้สำเร็จ แต่สิ่งที่สำคัญมากไปกว่านั้นก็คือการประสบความสำเร็จในการพัฒนา Samsung Galaxy ซึ่งเปิดตัวเมื่อปี 2009 นะครับ แล้วก็พัฒนาอย่างต่อเนื่องจนขึ้นมาครองตลาด Smartphone ได้ในที่สุดครับ จนกระทั่งปี 2019 ที่ผ่านมาเนี่ยครับเขามีรายได้รวมถึง 197,691 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ ซึ่งมีกำไรสุทธิอยู่ที่ 18,653 ล้านเหรียญสหรัฐเลยทีเดียวนะครับ ปัจจุบันครับ Samsung เขาก็มีพนักงานมากกว่า 500,000 คนทั่วโลกนะครับ จากสถิติในปี 2017 ครับ สัดส่วน GDP ของเกาหลีใต้มาจาก Samsung ถึง 15% เลยนะครับ ถึงแม้ว่าบริษัทจะก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในบริษัทขนาดใหญ่ลำดับต้นๆของโลกเนี่ย แต่โลกธุรกิจที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วจนถึงทุกวันนี้ บริษัทก็ไม่สามารถหยุดนิ่งได้ ซึ่งนั่นเป็นบทเรียนสำคัญที่เราสามารถเรียนรู้ได้จาก Samsung ตลอด 80 ปีที่ผ่านมาเลยก็คือ เขาไม่สามารถที่จะหยุดพัฒนาตัวเองได้ เขาจำเป็นที่จะต้องพัฒนาตัวเองอยู่อย่างสม่ำเสมอนั่นเองครับ นี่ก็คือบทเรียนที่ได้จากบริษัทยักษ์ใหญ่ที่สามารถทำกำไรได้เป็นอันดับ 4 ของโลกนะครับ เราสามารถที่จะเรียนรู้จากบริษัทต่างๆนำมาใช้ให้กับตัวเองได้เช่นกันครับ สำหรับ EP นี้ผมต้องขอลาแต่เพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ